อ่ะโอเคก็ <coughs> อ่าก็ถือว่าเป็นเป็น เรื่องน่าเสียดายกับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่า เราก็มีความคาดหวังแต่แรกว่าเราอยากจะได้สามแต้มในบ้านอะไรเงี้ยแต่ว่ามัน อ่า จริงๆลูกเกมเราก็เราเตรียมลูกเกมมามามาอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอเรื่องของอ่า บุรีรัมย์ที่ ที่ปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นในเรื่องของของการ pressing เราอะไรเงี้ยมันทำให้เราเอาขึ้นเกมลำบากก็เลยต้องมีการปรับ shape ในการขึ้นเกมนะครับก็ ก็ถือว่านักนักเตะก็ทำทำได้ดีในการที่ที่ พยายามสร้างโอกาสในช่วงครึ่งแรกแล้วก็แล้วก็ ไม่ได้ประตูอะไรเงี้ย ก็ เราก็เน้นย้ำในในในก่อนการเล่นแล้วว่ามันเป็นแมตช์ใหญ่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใครผิดพลาด มากที่สุดมันก็จะมีโอกาสเป็นผู้แพ้ก็คือเราก็พยายามเน้นตรงนี้แต่ว่าก็ก็เกิดข้อผิดพลาดจริงๆเลยเพราะว่าเรา เราจะผิดพลาดในเรื่องของของการ ครอบครองบอลที่อยู่กับกับตัวเองแล้วก็เสียบอลง่ายเกินไปแล้วก็ความผิดพลาดจากการเสียประตูอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมันก็เกิดทำให้ผลการแข่งขันเรื่องของผลของลูกเกมเนี่ยมันปรับเปลี่ยนระหว่างเกม ทำให้มันมัน balance ของเกมมันมันไม่ได้อะไรเงี้ยก็ พยายามจะแก้ไขและปรับปรุงให้มันดีขึ้นมากกว่านี้แต่ว่าก็ก็ยังยัง มั่นใจในตัวน้องๆที่พยายามที่จะทำตามรูปแบบการเล่นซึ่งมันก็มีช่วงจังหวะเวลาที่เราทำได้ดีหลังจากตีเสมอกลับมา หนึ่งหนึ่ง เราก็มีโอกาสที่จะ คาดหวังที่เป็นผู้ชนะเพราะว่าเกมค่อนข้างจะจะ balance มาทางเราแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็มาเกิดข้อ การเสียประตูในในจังหวะลูก set play อะไรเงี้ยก็ก็ทำให้ให้เป็นงานยากที่ที่เราจะตามกลับคืนมาแต่ว่า ก็ พยายามแก้ไขและปรับปรุงในนัดหน้าต่อไปเพื่อให้ให้ให้ทีมมันดีขึ้น
พูดถึงวันเดอร์หลุยนิดนึง
ครับ
แบบนี้ในช่วงเลกสองคิดว่าจะอยู่กับทีมต่อไหม
เอ่อก็อันนี้ยังยังไม่ได้ตัดสินใจกับผู้บริหารนะครับก็ก็ต้องต้องต้องดูอีกทีว่าเราต้องการ แบบไหนอะไรเงี้ยเพราะว่า <coughs> มันก็ เรื่องของตำแหน่งการเล่นในในในความคาดหวังของการจบสกอร์ข้างบนอะไรเงี้ยมันมัน มันมีมันมันมันกดดันเขาได้น้อยอะไรเงี้ยในในในจำนวนผู้เล่นที่เรามีอยู่อะไรเงี้ย ก็พยายามที่จะลอง อ่าปรึกษาหรือแล้วก็ลองลองลองตัดสินใจกันดูว่าเราจะจะปรับเปลี่ยนอะไรยังไงอะไรเงี้ยต้องต้องรอรอรอ deadline สุดท้าย
ลำบากใจไหมพี่ถ้าสมมติเฮเบอร์ตี้มา
เออ
สไตล์คล้ายๆกันเลย
ใช่ คือคือปีนี้จริงๆนะมันเป็นเป็น ถ้าจะบอกว่าให้พี่พลิกโฉมเลยหรือปรับเปลี่ยนอะไรเลยมันคงเป็นไปได้ยากเพราะว่ามันมันต้องมีการปรับเปลี่ยนของเทคนิคการเล่นสไตล์การเล่นแล้วก็ character ผู้เล่นด้วยอะไรเงี้ยหรือการปรับ ทีมที่ที่มีผู้เล่นใหม่ๆที่จะเข้ามาเสริมอะไรเงี้ยมันมันยังไม่มีโอกาสตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ <coughs> เรื่องของ อะไรอะ รูปแบบการเล่นที่เราพยายามที่จะใส่ให้นักเตะอะไรเงี้ยมันก็อาจจะยังไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ยด้วยด้วยตัวผู้เล่นที่เรา อ่า มีอยู่ใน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 แดนหน้านะข้างบนนะนะมันก็เลยทำให้ความความอันตรายความการกดดันคู่ต่อสู้มันมันมันน้อยลงไปอย่างเงี้ยก็ต้องต้อง ต้องพยายามที่จะหาจุดลงตัวให้ได้ในปีนี้ก่อนแล้วก็แล้วก็อีกอย่างคือตัวผู้เล่นที่ต่างชาติที่ที่เรามองกันเนี่ยมันก็ต้องเอาในเมืองไทยก่อนที่ที่จะหาเพราะว่าการนำเข้ามามันยากมากอะไรเงี้ยนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ต้องคิดดีๆว่าเราจะจะเอาผู้เล่นคนไหนเข้ามาเพื่อให้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นได้แล้วก็ สามารถที่จะ ทำให้ทีมมันดีขึ้นแล้วปีหน้าค่อยว่ากันอีกทีว่าว่าเราจะเสริมตรงไหนเพื่อถ้ามีมีจังหวะและโอกาสดีๆอะไรเงี้ยในการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่น
พูดถึงสารวัตรนิดนึงครับเหมือนจะมีสภาพร่างกายยังไม่พร้อมหรือว่ายังไง
ครับ เออสารวัตรก็ จริงๆก็เป็นเกมนี้เป็นเกมเกมที่ต้องการ อะไรอะ เป็นเกมที่ต้องการความเข้มข้นของเกมค่อนข้างสูงก็คือการเล่นเดิน pressing อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเพราะว่าวันนี้จะเห็นว่าเราก็พยายามปรับเปลี่ยนเรื่องของวิธีการก็คือให้เด็กเดิน pressing บุรีรัมย์อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องอาศัยนักเตะที่ที่ที่มีเขาเรียกอะไรวินัยแล้วก็พละกำลังค่อนข้างดีในการเล่นแล้วก็อีกอย่างก็คือว่า ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นบอลเอฟเอคัพเนี่ย แล้วก็บวกกับการฝึกซ้อมอุ่นเครื่องระหว่างสัปดาห์เนี่ยทั้งสองคนคืออย่าง เตี้ย นะแล้วก็ปิงเนี่ยเขาทำได้ดีมากทั้งสองเกมที่ผ่านมาอะไรเงี้ยมันก็เลยก็ว่า ให้โอกาสคนที่สามารถรักษาฟอร์มตรงนี้ได้อะไรเงี้ยก็ก็เลยเป็นที่มาของการที่จะปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ย
วันนี้เห็นพี่แบนถอยอาทิเมะลงไปต่ำมากจนบางครั้งไปยืนเซนเตอร์เลย
มันมันจริงๆมันเป็นเรื่องของแท็กติกเพราะว่าด้วยจริงๆเราตั้งตั้งแต่แรกเรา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 มาในระบบที่เราต้องการคือสี่สามสามอะไรเงี้ยทีนี้ กลายเป็นว่าบุรีรัมย์อย่างที่บอกเขาก็มาในระบบสามสี่หนึ่งสองซึ่งก็มาเล่น mark กับมิดฟิลด์เราซึ่งจริงๆมันการแก้มันก็คือการ drop ตัวมิดฟิลด์ตัวรับลงไปเซตเพื่อให้มิดฟิลด์ตัวอีกสองตัวขึ้นไปทำงานเพิ่มเพื่อให้แบ็กสองข้างพาขึ้นไปอะไรเงี้ยคือนั่นเป็นรูปแบบของแท็กติกก็กลายเป็นว่าถ้าหมุนอยู่ตลอดเวลาในอย่างเงี้ยเด็กก็จะจะสับสนก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการก็คือการยืนหลังสามเลยเพื่อให้แบ็กชนแบ็กเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ไล่เล่นเกม pressing เขาได้ถนัดมากขึ้น แต่ว่ามันก็ไม่เสียหายในเรื่องเรื่องของรูปเกมนะเพียงแต่จังหวะผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมัน มันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถ ไปไป ไปอะไรอะแก้ไขได้อะเพราะว่ามันเกิดจากผิดพลาดส่วนบุคคลอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้โทษน้องเพราะว่าเขาก็พยายามที่จะมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจเล่น
หรือว่าพี่แบนจะกลับเปลี่ยนตำแหน่งไปเล่นเซ็นเตอร์
อ่าไม่ใช่ <laughs> ก็เป็นเรื่องของรูปแบบแท็กติกแท็กติกที่เกิดขึ้นคือการหมุนตัวผู้เล่นลงไปเซตเกมอะไรเงี้ย
เสียดายไหมพี่เพราะว่าวันนี้ถือว่าโอกาสลุ้นหนึ่งในสี่อะไรเงี้ย
คือก็เสียดายอย่างที่บอกแหละว่าเพราะเพราะจริงๆตั้งแต่เริ่มเกมอ่ะ เอ่อ เราก็วางแท็กติกวางรูปแบบการเล่นมาแล้วก็ยังไม่เสียหายอะไรนะในจังหวะที่เรายังไม่เสียลูกที่เสียประตูอ่ะแต่เราก็มีโอกาสที่จะได้จากการเข้าทำได้จากการ โหม่งของบาสซึ่งมันก็ผิดพลาดไปอะไรเงี้ยซึ่งถ้าประตูนั้นเรานำมันก็อาจเกมอาจจะเปลี่ยนไปอีกแบบคือการแท็กติกมันก็จะกลับมาสู่เราที่เราจะจะแก้ไขเขาเอ้ยจะป้องกันเขาแล้ว เขาก็ต้องมาแก้เราแล้วแต่พอเราโดนไปก่อนปุ๊บ มาลูกเกมเราเราก็พยายามปรับเปลี่ยนแล้วก็เด็กก็ทำได้จนตีเสมอจนตีเสมอเสร็จแล้วเนี่ยมันมันก็โมเมนตัมมันก็เอ็นมาทางเราแล้วนะในช่วงนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามาเกิดข้อผิดพลาดในเรื่องของของอ่าที่เสียประตูที่สองมันก็เลยทำให้เราต้องต้องปรับเปลี่ยนเรื่องของวิธีการเพื่อจะเพิ่มตัวผู้เล่นเข้าไปข้างบนซึ่งมันก็ อ่ากดดัน บุรีรัมย์เขาได้น้อยอ่ะในสิ่งในวุฒิที่ที่มันมีอะไรเงี้ย
เอเวอร์ตี้เป็นไงบ้างพี่เข้ามาซ้อมกับทีมได้พักได้พักแล้วเป็นไงปรับตัวเข้ากับทีมได้ดีมากน้อยแค่ไหนพี่เป็นไงบ้าง
ก็ต้องมาดูว่าว่า เขาจะอยู่ในตำแหน่งไหนเพื่อให้เหมาะสมกับกับ วิธีการเล่นอะไรเงี้ยก็ เขาก็พยายามที่จะ มุ่งมั่นแล้วก็ซ้อมตามแทคติกแล้วขยันฝึกซ้อมแล้วก็ จะเห็นว่าฟิตเนสของเขาดีขึ้นในเรื่องของของการฝึกซ้อมที่เขามีความเข้มข้นมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าเขาปรับตัวได้
โอเคครับพี่แบงค์ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับพี่